ถ่ายคลิปรถค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เปิดคลิปมาก็รถคาเลยจ้า รถคาขี้ตมจ้า สิไปดำนาอีกค่ะ มื้อนี้ไปดำนาอันนาเมื่อวานนี่นะคะ ที่มันยังบ่แล้วนะคะ ที่เหลือเมื่อวานสิมาดำให้มันแล้ว บัดมาบัดรถคาจ้าพี่น้อง โอ้ย รถมันจมลงไปในดินเลยจ้า ก็เลยยังไปต่อบ่ได้ตอนนี้ คุณย่าก็หาแนวมารองล้อรถนะคะ รองขี้ตมเพื่อที่จะยู้รถให้มันผ่านไปได้นะคะ ย่าก็ไปเกี่ยวเอาหญ้าอยู่นะคะ มารองล้อรถ ก็รถ โอ้ย ขี้ตมหลายคักจ้า กว่าสิไปฮอดอันไฮ่นาก็บ่แม่นง่ายๆ อยู่นี่ติดขี้ อันคาขี้ตมอยู่นี่เป็นเกือบอันชั่วโมงหนึ่งพู้นเด้อจ้า มื้อนี้นั่น เพิ่นก็รอให้คุณย่าไปเกี่ยวหญ้า ก็ถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ ว่าหนทางไปนามันบ่แม่นง่ายๆ กว่าสิไปได้ เลยมาให้เบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่ ขี้ตมลึกขนาดเลยจ้า นาโคกจ้านี่ เบิ่งเฮาได้ที่แล้ว เอาหญ้ามารองว่าได้ที่ ได้ที่แล้ว พอยู้ได้แล้ว ก็สิมายู้รถเด้อจ้าบาดนี้ มาเบิ่งเด้อ ข้อยสิไปได้บ่ มื้อนี้มากับคุณย่าสองคนจ้า คุณย่าว่าดึงถอยออกมาก่อน แล้วก็เอาหญ้าใส่ ยู้ได้บาดนี้ โย่ พากันโย่ค่ะ โอ้ย ไปได้แล้วจ้า กว่าสิผ่านไปได้นะคะ คาอยู่นี่เป็นชั่วโมงพุ้นเด้อจ้า อันนี้ปุ๋ยรีคลิปให้เบิ่งซื่อๆ จ้า เบิ่ง โอ้ ขี้ตมเลิกคักจ้า บัดนี้มาถึงนาแล้ว ก็สิได้มาหาบกล้าเด้อจ้า
ก็ลงมาฮอดไฮ่นา
เพราะว่าผู้เด้อ ท่งนาอยู่ไกลๆ พู้นจ้า
กล้าอยู่พี้
คันสิเอารถลงไปก็ย้านรถคาอีก ก็เลยต้องหาบกล้าลงไป
หาบขึ้น
ก็บ่เคยหาบ ก็บ่ค่อยได้หาบกล้าเด้อจ้า เพิ่นก็ลองเบิ่งเนาะมื้อนี้ <laughs> สิรอดบ่
ย่อใส่บ่าแหละเนาะ <laughs> ย่อขึ้นอยู่บ่ ถ้าบ่ขึ้นก็เอาออก เอาจามมัด
ง่ายๆ เด้อ
ได้อยู่บ่ <laughs> เอาไป หาบลงท่งลงนาพุ้นแหละบาดนี้ เฮ็ดจั่งใด เอาโทรศัพท์นะ <laughs> พอเลย
พอแล้วนะ
<laughs> ถ้าละกดได้
นี่มาถึงไฮ่นาแล้วจ้า บัดนี้ก็ดำนาค่ะ ดำนากับคุณย่าสองคนค่ะวันนี้ ให้เบิ่งนะคะ ให้เบิ่งคุณย่าดำนาเด้อ คุณย่าเพิ่นเก่งขนาดเลยค่ะ เพิ่นแข็งแรงอยู่เด้อ ดำได้หลายมัด เพิ่นบ่เซาเมื่อย ปุ๋ยมานั่งเซาเมื่อย ถ่ายคลิปคุณย่าจ้ะ นี่เด้อจ้า ตอนนี้ก็ดำนาเสร็จแล้ว ปุ๋ยก็มานั่งกินขนมกินน้ำนะคะ เมื่อย คุณย่าก็ไปขุดคันนาต่อจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ดำนาเสร็จแล้ว ปุ๋ยก็สิกลับแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี